สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับใจถึงใจวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารการบ้านการเมืองครับรวมไปถึงเศรษฐกิจต่างๆในประเทศไทยครับคุณผู้ฟังซึ่งในช่วงนี้เองเนี่ยหลายๆคนเองก็อาจจะมองนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีความผันผวนอย่างมากนะครับทางด้านของเศรษฐกิจต่างๆทั่วโลกเองก็มีความผันผวนเช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟังซึ่งก็ต้องมาติดตามนะครับว่าทางด้านของรัฐบาลครับจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่มีการจับตามองอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือทางด้านของ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทครับคุณผู้ฟังโดยล่าสุดนะครับทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้มีการเปิดเผยนะครับว่าศูนย์ดิจิทัลนะครับชุมชนถือว่ามีบทบาทสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการให้บริการทางด้านของเทคโนโลยีและใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในชุมชนและตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับที่อยู่ทั่วประเทศเหมาะสมนะครับที่จะตั้งเป็นศูนย์บริการข้อมูลและช่วยเหลือการลงทะเบียนในเรื่องของ Digital Wallet ซึ่งเป็นนโยบายนะครับหลักของทางรัฐบาลดังนั้นนะครับจึงได้มีการมอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการในการจัดอบรมและให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนและอาสาสมัครดิจิทัลเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านระบบ Digital Wallet ครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังทางด้านของทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับก็ได้มีการจัดอบรมหลักสูตรเสริมภาคปฏิบัตินะครับควบคู่ไปกับภาคทฤษฎีเพื่อเป็นการส่งเสริมทางด้านอาชีพโดยใช้แอปพลิเคชันหลักนะครับของทางสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและรวมไปถึงนะครับการใช้งานร่วมกันกับในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐและแอปพลิเคชัน One Family One Soft Power หรือว่า โอ เอฟ โอ เอส นั่นเองโดยได้มีการนำความรู้นะครับจากการอบรมนะครับมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบลวดลายนะครับผ้าประจำพื้นที่เครื่องวัดคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และเทคโนโลยีหุ่นยนต์ครับทางด้านของปลัดกระทรวงการคลังครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าทางด้านของทางกระทรวงการคลังครับยังไม่มีช่องทางการใช้เงินมาตรา ยี่สิบแปด นะครับพรบวินัยการเงินการคลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านระบบนะครับ Digital Wallet เป็นอีกหนึ่งนะครับในส่วนของเครื่องมือทางการเงินนะครับที่ทางรัฐบาลต้องบริหารจัดการเงินงบประมาณขณะนี้นะครับเตรียมวงเงินงบประมาณนะครับที่ใช้ในโครงการ Digital Wallet นะครับ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับตามการประมาณนะครับว่าจะมีประชาชนนะครับใช้สิทธิ์นะครับ สี่สิบห้า ล้านคนแต่หากงบประมาณนะครับไม่เพียงพอนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในมาตรา ยี่สิบแปด แต่ขณะนี้นะครับยังไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เงินในก้อนนั้นนั่นเองครับคุณผู้ฟัง แต่ในส่วนของภาคประชาชนนะครับที่มีการเข้าร่วมโครงการแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าประมาณ ห้าสิบจุดเจ็ด ล้านคน ยืนยันนะครับว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของแหล่งเงิน เพราะว่ารัฐบาลนะครับมีแหล่งเงินเพียงพอนะครับที่จะนำมาใช้คาดว่านะครับในเดือนกันยายนนี้จะทราบจำนวนนะครับผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ส่วนการใช้เงินงบประมาณเหลื่อมปีนะครับจากปี หกเจ็ด นะครับข้ามปี หกแปด นั้นดำเนินการได้อยู่แล้วนะครับทางด้านของรัฐบาลได้มีการกำหนดไว้เพราะว่านะครับเป็นรายจ่ายนะครับที่ลงนามสัญญาผูกพันไว้ด้วยนะครับก่อนสิ้นปีงบประมาณ ซึ่งมีหลายโครงการนะครับของรัฐที่ทำสัญญานะครับกับเอกชน เพื่อเป็นงบผูกพันนะครับข้ามปี ซึ่งประเด็นนี้นะครับทางรัฐบาลเองก็ได้มีการชี้แจงว่าไม่น่าเป็นห่วงครับคุณผู้ฟัง ทางนี้ครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าโครงการ Digital Wallet นะครับรัฐบาลเองเนี่ยเปลี่ยนเงื่อนไขและก็แหล่งเงินนะครับที่ใช้มาโดยตลอดโดยในช่วงหาเสียงนะครับเลือกตั้งเองเนี่ยจะแจกเงินประชาชนทุกคนนะครับอายุ สิบหก ปีขึ้นไปโดยไม่มีเงื่อนไข แต่ล่าสุดนะครับประชาชนนะครับที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับมีรายได้ต่อปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท และมีเงินฝากในบัญชีร่วมกันนะครับไม่เกิน ห้าแสน บาท ข้อมูลดังกล่าวนะครับก็ได้มีการระบุข้อมูลนี้ไว้นะครับในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาขณะที่การใช้เงินงบประมาณเดิมนะครับ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับลดเหลือ ห้าแสน บาท และล่าสุดนะครับก็เหลือในส่วนของ สี่แสนห้าหมื่น บาท โดยแหล่งที่มาของเงินนะครับมาจากในส่วนของการออกพรบงบประมาณนะครับเพิ่มเติมปี หกเจ็ด นะครับด้วยวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท และการบริหารการจัดการงบประมาณนะครับ สี่หมื่นสามพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท รวมเป็นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทและปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อีก สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท ซึ่งมาจากการปรับเพิ่มวงเงินนะครับ งบประมาณและการบริหารการจัดการงบประมาณนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับ ว่าในส่วนของเงิน Digital Wallet เนี่ยครับ จะมีในส่วนของการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างไรได้บ้างนะครับ คุณผู้ฟัง ซึ่งอันดับแรกนะครับ ก็ต้องมีการติดตามหรือว่าศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ในเรื่องของวิธีการลงทะเบียนครับคุณผู้ฟังทางด้านของทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์พี่น้องอย่างต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องของการลงทะเบียน เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์นะครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet นะครับ คุณผู้ฟัง อีกด้านหนึ่งครับ คุณผู้ฟัง ทางด้านของปัญหาเรื่องแรงงาน เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ รวมไปถึงสิทธิต่างๆนะครับ ที่ทางด้านของลูกจ้างเนี่ยได้ประสบกับปัญหาอยู่ในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันครับคุณผู้ฟังต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็แรงเขย่าในทางด้านของ Digital Disruption นะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งมาทั้งเร็วแล้วก็มาทั้งแรงนะครับทำให้สินค้าและการบริการหลายประเภทนะครับที่เคยเป็นดาวรุ่งในอดีต และได้มีการเดินทางเข้าสู่ภาวะแบบโลกลืมอย่างช้าๆนะครับ บางธุรกิจนะครับก็มีการปิดตัวลงไป ก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของการแข่งขันในอุตสาหกรรมต่างๆที่มีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นในสังคมปัจจุบันอีกด้วย ขณะที่เงินทุนนะครับต่อชีวิตนะครับได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญสูงสุดนะครับที่ส่งผลต่อการอยู่รอดของธุรกิจแน่นอนนะครับว่าองค์กรนะครับหรือว่าบริษัทไหนนะครับที่มีการเงินที่ตึงตัวนะครับไม่มีสภาพคล่องหนี้สูงนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ยากที่จะเดินหน้าต่อไปของธุรกิจนะครับถ้าถามว่าเศรษฐกิจซึมยาวนะครับบริษัทแห่ปรับโครงสร้างองค์กรได้มีการจับสัญญาณนะครับทางด้านของเศรษฐกิจไทยในเวลานี้อยู่ในบรรยากาศที่มีค่อนข้างซึมครับคุณผู้ฟัง ลากยาวนะครับมาตั้งแต่ในช่วงของโควิด สิบเก้า สะท้อนนะครับจากการที่มียอดปิดโรงงานนะครับที่มีความเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงหนี้เสียนะครับในภาคครัวเรือนมีแนวโน้มนะครับที่จะมีการสูงขึ้นทำให้ธุรกิจส่วนใหญ่นะครับที่หวังพึ่งการบริการในประเทศซบเซานะครับไปตามๆกันตลอดจนนะครับห่วงโซ่อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่อาศัยอยู่นะครับรวมไปถึงภาคการศึกษานะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างต่างๆนะครับขององค์กรภายในอย่างเงียบๆสอดคล้องนะครับกับนิยามทางด้านเศรษฐกิจไทยในเวลานี้นะครับที่นักเศรษฐศาสตร์นะครับให้คำเรียกว่า silent recession หรือการถดถอยนะครับของเศรษฐกิจอย่างเงียบๆที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยสัมผัสได้จากแรงกดดันนะครับทางด้านของการเงินค่าครองชีพสูงต้นทุนการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นมากกว่าการเพิ่มรายรับนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของภาคธุรกิจที่รายจ่ายเนี่ยคงที่แต่รายรับเนี่ยหดหายนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ทางนี้ครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการเกิดภาพนะครับบางบริษัทเองเนี่ยทยอยปลดนะครับในเรื่องของคนงานบางที่นะครับก็มีการเลื่อนจ่ายเงินเดือนพนักงานจากอูฟู่นะครับก็มีนโยบายในเรื่องของการรัดเข็มขัดตัดเงินนะครับทุกด้านลดสวัสดิการพนักงานแม้กระทั่งนะครับเลิกจ้างหมอนวดนะครับเข้ามาบริการในออฟฟิศอย่างเก่านะครับซึ่งกระทบต่อคุณภาพชีวิตนะครับความเป็นอยู่ของลูกจ้างอย่างแน่นอนทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการเปิดถึงกฎหมายแรงงานเลิกจ้างนะครับการปรับโครงสร้างองค์กรในประเด็นดังกล่าวครับคุณผู้ฟังทางด้านของผู้สื่อข่าวเองก็ได้มีการชวนเปิดกฎหมายทางด้านแรงงานกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยได้รับผลกระทบจากการที่บริษัทเนี่ยปรับโครงสร้างองค์กรนะครับหรือว่าผัดวันเลื่อนจ่ายนะครับเงินเดือนลูกจ้างนะครับมีสิทธิ์ทางกฎหมายนะครับอย่างไรบ้าง จากข้อมูลนะครับที่มีการเผยแพร่แล้วก็ได้มีการให้ความรู้นะครับจากรองศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์นะครับเพจกฎหมายแรงงานครับคุณผู้ฟังระบุนะครับว่ากรณีบริษัทนะครับมีการอ้างว่าจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างองค์กรปลดพนักงานออกแต่ภายหลังนะครับพบว่าตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยยังคงมีอยู่และไม่มีเกณฑ์นะครับที่แน่นอนอาจจะถือได้ว่าเป็นการเลิกจ้างนะครับที่ไม่เป็นธรรมและสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีทางกฎหมายได้นะครับคุณผู้ฟังเทียบเคียงนะครับกับคำพิพากษาศาลฎีกานะครับที่ ห้าเจ็ดหนึ่งสี่ทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งระบุนะครับว่าการที่นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างนะครับจะเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ต้องนะครับพิเคราะห์ถึงสาเหตุการเลิกจ้างนะครับว่ามีเหตุจำเป็นหรือว่าเหตุสมควรในการเลิกจ้างหรือไม่ซึ่งการที่นายจ้างนะครับเลิกจ้างลูกจ้างก็เพราะว่าเหตุปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อที่จะสอดคล้องนะครับกับแผนกลยุทธ์ธุรกิจสามปีโดยอ้างว่านะครับเพื่อแข่งขันทางธุรกิจและข้อเท็จจริงนะครับไม่ปรากฏนะครับว่านายจ้างเนี่ยประสบกับภาวะความจำเป็นหรือว่าขาดทุนจนถึงต้องนะครับมีการเลิกจ้างลูกจ้างนั่นเองอีกทั้งนะครับในส่วนของงานเองในส่วนที่ลูกจ้างนะครับรับผิดชอบยังมีอยู่เพียงแต่นะครับนายจ้างมอบหมายให้บุคคลอื่นรับผิดชอบแทนนะครับประกอบกับไม่มีความชัดเจนนะครับว่านายจ้างมีหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกหรือว่าประเมินให้คะแนนในการเลิกจ้างลูกจ้างอย่างไร ดังนั้นนะครับในส่วนของกฎหมายแรงงานเองนะครับแม้นายจ้างนะครับเลิกจ้างลูกจ้างโดยนายจ้างนะครับต้องมีการจ่ายค่าชดเชยนะครับสิ้นจ้างแทนการบอกกล่าวนะครับล่วงหน้าและค่าจ้างนะครับสำหรับในส่วนของวันหยุดพักผ่อนนะครับประจำปีแก่ลูกจ้างแล้วการเลิกจ้างดังกล่าวนะครับให้ถือว่าเป็นการเลิกจ้างโดยไม่มีเหตุอันสมควรเพียงพอจึงเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมนั่นเองครับคุณผู้ฟัง สรุปข้อสังเกตได้ดังนี้คุณผู้ฟัง การปรับโครงสร้างองค์กรนะครับจนต้องมีการเลิกจ้างลูกจ้างแต่ในส่วนของโครงสร้างใหม่นะครับยังไม่มีส่วนงานของลูกจ้างอยู่แต่ให้คนอื่นมาทำแทนจึงน่าคิดนะครับว่าผลของการปรับโครงสร้างนะครับส่งผลโดยตรงนะครับในการต้องเลิกจ้างหรือไม่การประเมินผลงานนะครับปรากฏว่า เค พี ไอ นะครับไม่มีความชัดเจนในเกณฑ์อะไรนะครับแต่ละหัวข้อคะแนนเท่าไหร่เพื่อที่จะใช้เป็นการประเมินซึ่งถ้ามีความชัดเจนมากพอนะครับจะทำให้เห็นว่าลูกจ้างเนี่ยไม่มีความสามารถหรือว่าสมรรถภาพนะครับในการทำงานมากพอก็อาจจะเลิกจ้างได้ซึ่งคดีนี้เองนะครับศาลมีความสงสัยนะครับตามข้อหนึ่งและข้อสองผลจึงเท่ากับว่าเป็นการเลิกจ้างตามอำเภอใจเป็นการเลิกจ้างนะครับไม่เป็นธรรมลูกจ้างนะครับที่ได้รับผลกระทบจากนายจ้างแบบนี้จากนายจ้างเลื่อนจ่ายเงินเดือนนะครับทำอย่างไรได้บ้างนะครับซึ่งทางด้านของทางกฎหมายเองนะครับก็ส่วนประเด็นสำคัญครับที่มีคำถามยอดฮิตมากที่สุดนะครับนั่นก็คือกรณีถูกเลื่อนจ่ายค่าจ้างครับหรือว่าเงินเดือนลูกจ้างมีสิทธินะครับเรียกร้องทางกฎหมายอย่างไรได้บ้างจากคำถามนี้นะครับทางด้านของศาสตราจารย์ตรีเนตรครับก็ได้มีการตอบคำถามตรงนี้นะครับว่าตามกฎหมายแรงงานนะครับประกอบกับสัญญาจ้างงานแรงงานกำหนดให้นายจ้างนะครับจ่ายค่าจ้างตามที่ตกลงกันแต่ต้องนะครับไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนั่นเองซึ่งหลายคนนะครับก็มีปัญหานะครับอีกว่าตกลงจ้างกันแล้วนะครับด้วยวาจาไม่มีสัญญาต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าสัญญาจ้างหมายความว่าสัญญาไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าด้วยวาจาระบุอย่างชัดเจนหรือเป็นที่เข้าใจนะครับโดยปริยายก็ได้โดยเนื้อหาของสัญญานะครับจะต้องระบุนะครับในเรื่องของบุคคลหนึ่งที่เรียกว่าลูกจ้างตกลงนะครับจะทำงานให้แก่บุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่เรียกว่านายจ้างและนายจ้างนะครับตกลงให้ค่าจ้างครับตลอดระยะเวลานะครับในการทำงานให้ เมื่อตกลงกันแล้วนะครับจะจ่ายค่าจ้างก็ต้องนะครับดูต่อมานะครับจะจ่ายค่าจ้างเนี่ยกี่วันแล้วก็วันเท่าไหร่ซึ่งต้องดูนะครับจากข้อบังคับในการทำงานเพราะว่ามาตรการหนึ่งศูนย์แปดนะครับกำหนดไว้ว่าข้อบังคับนั้นนะครับอย่างน้อยต้องมีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับรายงานดังต่อไปนี้นะครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือวันและสถานที่จ่ายค่าจ้างค่าเสียเวลาล่วงหน้าค่าทำงานในวันหยุดและรวมไปถึงนะครับค่าล่วงเวลาในวันหยุดอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าทางรัฐบาลเองจะมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการใจถึงใจคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ธนาคารเลือดศิริราช ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมบริจาคเลือด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยที่รอการผ่าตัด รวมถึงผู้ป่วยโรคเลือด ที่จำเป็นต้องใช้เลือด หากท่านมีสุขภาพดี และไม่มีความเสี่ยง ไม่ได้มีสัมผัส หรือใกล้ชิดผู้ป่วยที่สงสัย หรือติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า และไม่ได้เดินทางไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ในระยะ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา มาร่วมช่วยชีวิตคนไทยด้วยกัน ซึ่งศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราช มีระบบคัดกรองความเสี่ยงอย่างปลอดภัย และได้มาตรฐาน โดยวัดอุณหภูมิ ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้บริจาคเลือดก่อนเข้าสถานที่ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการประเมินความเสี่ยงก่อนมาปฏิบัติงาน รวมทั้งทำความสะอาดอุปกรณ์ และสถานที่อย่างสม่ำเสมอ ติดต่อได้ที่ศูนย์รับบริจาคเลือดศิริราช อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ชั้น สาม โรงพยาบาลศิริราช ได้ทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา ไม่เว้นวันหยุดราชการ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ โทร ศูนย์สอง สี่หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ ศูนย์สอง สี่หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง